วางระเบิดไหม Domination
เออเออ
กายเต้นโชว์เพื่อนหน่อยกาย แฟบมึงดูท่าเต้นไอ้กายไว้
เนี่ย
ขอเด็ดๆนะกายดูดูนะหนอโอ้ อุ้ย
โอ้
โอ้
เสียตังค์เท่าไหร่นี่
เขาเสียไปเยอะขนาดไหนมึงดูกว่าจะได้ท่านั้นมา
ไม่ดี
มึงดูกูแดบนี่มึงดูกูแดบนี่
นั่นไม่ใช่เดบ
มาก
<laughs> มึงรู้ไหมกูสนุกขนาดไหนเต้นใส่ศพคนอื่นเนี่ย
เหี้ยกูไม่อยากลงดี
เฮียสังคม toxic
ใช่แล้ว
มันเหมือนกันเลยพบ เอาพบไปไหนแต่ตัวเนี้ย
อ้าวกูหายไปไหน
กับนี่
ใครรู้นะ
กูอยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
อ้าวตัวกูอยู่ไหน
ได้อยู่
ตั้งใจนะแฟม ตั้งใจนะ หัวร้อนนะเกมนี้แฟม
อ่ะเฮ้ยผม เฮีย ผมไม่ค่อยหัวร้อนหรอก
แต่มันจะขำแห้งซะมากกว่ามันไม่หัวร้อนหรอกมันจะขำที่เรา <laughs> ขี้แพ้
มีสิเจอคนจีนไหมนี่
อาจจะมีก็ได้คนจีนก็ไม่อยากเจอคนจีนเหมือนกันไงมา
เจ๊
เหี้ย
เราได้เป็นฝ่ายวางระเบิดนะเอาระเบิดมาให้กูนะ ถ้าเกิดมีใครได้
ข้างล่างว่าชักโอ้ลงไป
เฮ้ยเราแพ้แล้ว
เออ
เด้อ
เราแพ้แล้วจริงวะ
โอ้โหเดินโคตรเท่เย็ด
เจ๊
โอ้โหหล่อจัด ประหลัดยังโทรมาบอกว่าหล่อเกินไป
นี่
เออ
แฟมตามฉันมานะเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยกูถึงแล้วมีคนในติ๊มีคนในไซต์ เอาก่อนเอาก่อน แล้วกูชุบมาแล้วครับ
แล้วกูต้องไปชุบไปโฟกยังไง
มึงตายแล้ว <laughs> จะมีอะไร
โอ้ ทุกทีจริง ทีจริง
เราแพ้แล้วทุกคน เกิดอะไรขึ้นทุกคน
อะไรกัน เออดีไหมล่ะ
หิววะ
บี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  บีบีไปบีแต่กี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
แม่งงงมากเอาเหี้ยปลาเผ็ดใส่ตัวเองอยู่
มึงทำอะไรเนี่ยกายโอ้ นั่นไง
แตก
ไอ้แฟม
โอ้ยคานเป็นหมาอีกแล้วแม่งเอ้ย
บอมตกเหรอ
ไอ้เหี้ย มันมี sniper ต้องไอ้เชี่ยกูหยิบมาผิดตัว
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้าเออ
เอาเหี้ยหลังเข้า แม่งยืนมองอยู่ ตัวเดียวเลยตัวเดียว
1-1แล้ว1-1แล้ว
โอ้กูสงสารเขาอะ
1-1แล้วกูสงสารคนที่มาเล่นกับเราจังเลย
เหี้ย ซูซู
เฮ้ยไม่นะกายไม่นะ ก็ไม่นะ
ซูซู
กูตรงไหนกูตรงไหน
ตัวทีตัวที
สู้
ตายไปแล้วตายไปแล้ว ซู เคย
ไอ้ กูกำลังจะให้กำลังใจเลยแม่งนิ่งไปแล้วตะกี้ มาเอาจริงนะทุกคนเอาจริงนะ
นะครับ มีเอาใส่แต่มันละ
อุ้ย
ตาย
เน้น
น็อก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 ตัวหนึ่ง
ซ้ำละซ้ำซ้ำเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
กำลังวางระเบิดกำลังวาง
เห็นกูล้มไหมนี่เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า อยู่ไหน
ไม่โดนลำวะ
เอ้า กูไปแล้วกูกลัว
กูช่วยกูช่วย
ช่วยกูด้วย
เอ้ยมันไวมันกู้ไวมากเนี่ย
อ้าว
สู้ดีไหม
บีดิบีดิบีได้อยู่ตะกี้บีบี
เหี้ยมันบีสองตัวเลยว่ะ
เฮ้ยเราเก่งอยู่เราเก่ง
เอา
สู้
อยู่
อ่ะ
ระเบิดไอ้ควายเอ้ย เอ้าแป๊บ
ที่ไหน
ตายสิ ปิวเป็นกระดาษเลยแม่ง
สู้สู้
เอ้ย
สู้สู้
เว้ยดูแม่มึงเด้อ
What the เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราไกเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
อ๋อพี่
พอได้แล้วฉันเจ็บมามากพอแล้ว
มีตัวไหนกันดีเพื่อน
เอ้ย
เอไหมตอนนี้เผื่อมันไม่
วะ
ดีมาเอมา
ได้ตั้งตัว
มันตั้งแล้วเนี่ยกูเห็นลายแล้ว
เรือเส้นควันนั่น
กูเห็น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 
ไอ้เฮลเฮลเฮลหันหลังมาเพื่อนเพื่อนจำหันหลังมาแล้วจะดี
ใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วอ๋อ รู้ใช่ไหม
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เออโดนมาแล้วมีโดนมีโดนแล้วไปเลยเพื่อนไปเลยบอมมีรูดวะ โฟก ข้างหลังเข้าขวาเข้า บอมไปได้
ไอ้เหี้ยตานอนไอ้เหี้ยแฟมนอนนิ่งเลย
เฮ้ย
เอาจริงกันเถอะมาพวกเรา
นี่
ยิ้มไว้ ไอ้โอ้โห
อาทีมเจ้าด้วยว่ะโอ้ แล้วตัวมันมี
ทำไมมันกรอบทองกันเต็มเลยวะ
เขาโหดพวกเขามันโหดพวกเรามันคนละชั้น ขนาดไม่ใช่คนจีนเรายังแพ้อะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แฟมระวังนะ
เพื่อนเข้ามันเข้าอ่ะ เพื่อพวกนี้มันเล่นเป็นว่ะพวกฝรั่งมันเล่นเป็น
เอ๊ะ
แตก เอ้าเอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนมา
มันวิ่งเข้ามา สู้
สู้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 
ลงแล้ว เว้ย
อย่าให้เขาได้เจอเราอีกเลยอย่าให้เขาได้พบได้เจอเราอีกเลย
สงสารคนที่มาเล่นด้วยจังเลย เย้ แพ้ทุกตาไม่ชนะสักตา ตะกี้คืออะไรวะกายตะกี้คืออะไรตัวเดียว
เฮ้ยกูเก็บได้ตัวหนึ่งนะ
1 รุม 3 what the fuck
เอสกันดั้มว่ะ
บ้ากันดับอะไร
โดนลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์นะเนี่ย
หนุมานหนุมาน
อ๋อหนุมาน
หนุมานเนี่ยเราต้องเปิดเพลงไหมกายที่เราแพ้เพราะเราไม่มีเพลงไงจำได้ไหมที่เราเคยพูดกันแต่ก่อน
เขากินขาดแล้ว
ได้สวยไปได้ไหม
เป็นไปได้นะ
กูแล้วนี่หว่า
เฮ้ยแบบนี้เนี่ยคว้าชัยมาหลายรอบแล้วใช่ไหมกายพวกเรา กูบอกเลยแฟม พาชัยชนะครั้งแรกว่ะ
หมดเออคือพวกกูได้บัฟเลยเว้ย
เออเปิดเพลงก็ได้บัฟนะกายไอ้แฟม
เดี๋ยวพวกนี้ก็เปิดปีแล้วกูบัฟคูณ2อ่ะตอนเนี้ย
เพราะกูโหดมากเลยเว้ยถ้าเปิดเพลง
ค่าเอ็มพวกกูพุ่งไป2แต้มแล้วหลอดเขียวบนหัวกูเต็มหลอดเลยอะ
บ๊อบ
เอออะไรเนี่ยหลอดเคี้ยวเลยเหรอ
ทำไมมันจบไม่ค่อยสวยวะ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นดิยังไม่ได้เริ่ม <laughs> เพิ่งมาเองโอ้โหพูดอย่างนี้ซะแล้วมาพวกเรา
มันเต้นยังไงวะ
กดแซด
จริงจังเลยจริงจังเลยมา
ไม่เพื่อน กูเครียดเลย
จังเกมมิ่งคิดเครียดเลยนะ
เครียดแล้ว มา กูเครียดแล้วกูเครียดแล้ว
ซ้ำสดด้วย
เข้มเข้มขอเข้มเข้ม
ซ้ำสดด้วย มันมีเพื่อนเยอะนี่หว่า อะไรไม่เป็นไรมากูกันไว้กู เอาไม่ฟันมือก่อนพวก
ช่วยด้วย
โดนไถหน้า
กูโดนบังละจัด
พวกหลังเข้าพวก เข้ามันเข้ามัน แต่ติ๊กอะไรวะ ติ๊ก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 ไง
ฆ่าได้หรือว่ามัน
อะไรเพื่อน
น็อกเอาก็ไม่รู้อ่ะ
ต้อง ซ้ำอีกเลย
ไม่แค่น็อกเอาก็
เออถ้าได้มันจะได้นี่ไง ดูเฮ้ยมันฆ่าได้แล้วฆ่าได้เยอะแล้วเนี่ย ยัง เจอเหรอพวกเข้มพวกนิ่งพวกมาเฟียเออ
แต่มันนิ่งว่ะ
นิ่งอยู่กูนิ่งอยู่อย่าแซวไอ้เหี้ยเออกูตายเลยไอ้ควายเอ้ยแซวทำไม
เอ้า <laughs> โฟเข้มเหรอ
มากครับผมนั่นแหละ
พวก
แอสซิสกูไป
โตก็มีพวกแค่ฮอร์โมน <laughs> แค่ฮอร์โมน เออหลังเข้า
มาก
กูทำอะไรเนี่ยกูทำอะไร
ไว้ด้วยแล้วก็เราอยู่ตรงนี้ไว้ปะเราก็รอรับมันมา ฉลาดมาก ได้ไม่เข้า
<laughs> มันได้ 46ตัวแล้วเราจะแพ้อีกรอบเหรอ
อ๋อ <chuckles>
ไอ้เหี้ยอ้อ
โอ้เยอะวิ่งพร้อมเดียวสี่ตัวอะไรเนี่ย วิ่งทำไมเยอะแยะ ตีกูก็ตายแล้ว เอามันมาพวกตะปูตะปู
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ตายเลยตายไปเลยกายตายไปเลย
ไอ้ยาโอ้
เฮ้ยอย่าไปตายได้ไงเนี่ย
ไม่ตายง่ายหรอก
โอ้ย please เอ๋
ซูซู
อุ้ย
สู้ๆอยู่กายสู้ๆ
เป็นมันโอ้ยซ้ำอยู่แล้วซ้ำอ่ะ
โอ้ยระเบิดเต็ม
เออ มาแล้วว่ะ
เฮ้ย นี่สินะ
เป็นเฉย
ไปเล่น Roblox กันปะ
กันดั้มอีกแล้ว
แพ้ไม่ได้แล้วนะ
ไซส์ เราพูดกันว่าเราชนะได้งั้นละ
ชนะได้ เฮ้ยฝั่งเฮ้ย
ก๊อปปี้มาวะเนี่ย
เอาอาจจะชนะก็ได้นะกายดูทรงแล้ว
เฮ้ยเขาปล่อยบอลมาให้เรา
อีสแคป
มันไม่มี
เล่นหรือเปล่า
snipe ด้วยฝั่งเขา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ในด่านไม่ใช่เป็นของ
กูเองกูเองกูเองทุกคน
อย่าให้ความหวัง
กูเองกูเองมาชนะแล้วเนี่ย เห็นแววกูได้กลิ่นชัยชนะ
โอ้กินมาตุมา
เอ้ยกลิ่นตัวใครตดวะ
อยู่มาเว้ย
ครั้งนี้แหละเว้ยครั้งนี้แหละมาพวกเรา
แก่แล้วโฟก กูเตรียมพบชัยชนะเต็มแก่แล้ว
<laughs> ได้กินแล้ว
โอ้ย มันลดแล้วลดแล้ว
เฮ้ยได้กินเห็นไหมกูบอกแล้วได้กิน
กินไม่กิน
เป็นทำไม ทำว่าพบ
โอ้โหลุมแบบลุมอ่ะลุมแบบลุมจริงๆอ่ะ
<laughs> ลุมอ่ะ เฮ้ยได้กินแล้วเนี่ย
นี่มันละยิงมันเออนั่นแหละชุบกูด้วย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ชนะว่ะ
เฮ้ย
เอามา
เฮ้ย ลอยแรงลอยแรง
เดี๋ยว ตัว
เฮ้ยพี่บ้าหลังกูโอ้ย
เฮ้ย
แฟบช่วยฉันก่อน
เอาคิว
ตัวเรา
แฟบ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
ชนะว่ะ
เฮ้ย ปานดวงอีเกอ
เฮ้ยเฮ้ยเทพเทพ
ร์ เชี่ยชนะได้วะเชี่ยน้ำตากูไหล
มันนี่คือหมอมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกมของเราโฟกไอเนี่ยมาแล้วหมวดนี่บอกของเรา
เออหมวดนี้ของเราหมวดนี้ของเรา
อะไรอ่ะ เออหมวดนี้มันเราของเราเว้ย เล่นแม่งเลย
สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก
เล่นให้มันดูด้วย เออ โอ้ยยิงทำไมเนี่ยจะอยู่
เฮ้ยเอาเกิดอะไรขึ้น
ก็มีเหงาด้วยวะเอาพกข้างหลังเหรอ
เฮ้ยกูว่ามันเอาจริงก็ว่าฝั่งนั้น
คำตอบในใจของเพื่อน
กูยิงอะไรเนี่ยแฟมตายเลยเพื่อนตายเลยไม่ต้องมา
โอเค
แฟมตายด้วยเอ้าแฟม
ไหนเรียนเรียนกู
<laughs> กูได้กินแล้วว่ะกินแล้ว แต่มันไม่ใช่กินชัยชนะว่ะทุกคน
เดี๋ยวนะ เฮ้ย6 8 6
โอ้ย เฮ้ยโอ้โห
เยอะไอ้สัตว์โคตรเยอะ
ได้กินแล้วได้กินแล้ว หมอนี่ของเรานะอย่าให้มันพากไปจากเราไกลกูไม่อยากเล่นกับบอท
คานออกนอกไซต์ให้ได้เฮีย
ฆ่ากูเลยเอาเลย แฟมทำหวังแฟม
เยี่ยมพวก
เลย
ไก่แค่7ตัวไก่อีกแค่7ตัวยังทำได้เว้ย อีก7ตัวไก่อีก7ตัว
เฮ้ยเฮีย
สู้ๆไก่สู้ๆ
สู้
สู้ๆมันเต้นเสร็จแล้วไก่มันเต้นเสร็จแล้ว
เฮียเพื่อนเจอ มันบีอะตรงกลาง
เอาจริงอะนะ
ใช่
กูจะเงียบนะกูจริงจังเกมมิ่งอะนะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
แตก อย่าไปในไฟอย่าไปในไฟ
ข้างหลังกูหลังกูหลังกู
ฆ่ามันตายในไฟเหมือนกัน
แปะเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันที่แอบละ หก
โฟกกลิ่นมันมาแล้วมาโฟก
<laughs> ใช่กลิ่นมันมาแล้วว่ะ สู้ๆสู้ๆ
เหี้ยสองฝั่ง เลย
มาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วตอนนี้แหละพลิกเกมชนะแน่นอนดูกู
เพิ่งเห็น
ช่วยด้วย เฮ้ยโอ้ เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
มีเพื่อนโคเวอร์ให้กู
เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามา
ลากไปเยอะ
เอาเหี้ย แล้วข้างหลังมึง
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
จริงๆ เออโอ้ ไม่เชื่อยัง
กาย ซอยค่อยแน่
ทางกูทางกู เยอะมากทางกูเยอะมาก เฮียเยอะสัส
กูดวลปืนอยู่กูดวลปืนอยู่
สามตัว
โอ้โห
เดี๋ยวให้หมดเลย
อย่าแพ้นะ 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 อย่า
เฮียเราคนเดียว
กายกายกายอีกแค่3ตัวกายกายอย่า กายมึงต้องทำได้3คิวแปลงร่างกายมัน กาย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 เก่งมากลูกพ่อเก่งมากอีกตัวหนึ่งเอ้ยโอ้ มันเต้นได้กาย
ไอ้เหี้ย
กายมันเต้นกาย
เล่น น้ำเหี้ยเลยเรา
กายมันเต้นกายกายเราแพ้3รอบติดต่อกัน กาย3รอบติดต่อกัน
อีก
กาย3รอบติดต่อกันกาย
เกมหนึ่ง
กูแพ้จนกู level up เนี่ยโคตรภูมิใจเลย
อีกเกมหนึ่งกูพอ
อีกตาหนึ่งต้องชนะแล้วนะอีกตาเดียวนะ
มึงต้องทำอะไร
ตาเดียวนี่คือชนะเลยนะเว้ยทุกคน
นี่ตัววางลวดอะไรเนี่ย
มีคนจีนทุกคน
นะ
ฝั่งโน้นมีคนจีน
มันมายังไงอ่ะ
กูหนีมาอยู่เซิร์ฟบราซิลแล้วนะ
ไม่ทำอะไรวะ
แฟ้มหลังเลย
ไม่เพื่อนนี่ ถึงอ้อมมันเลย
ถูกเผาจนตาย เพื่อน เพื่อนฉัน โอ้ย
เหี้ยฝันร้ายแล้วมึง
ตายกันหมดตายกันหมด เฮ้ยได้อยู่ กาย
ไม่รู้
โอ้โห กูตายแล้วแหละไม่ต้อง make sure ก็ได้
กลัว
กลัวกลัว โอ้ ช่วยด้วย แฟมมึงทำอะไรมึงโยนอะไร มึงขึ้นมาทำไมแฟมลงไปแฟมลง แฟมพอ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
คนจีนได้เพราะกูว่าคนจีนได้
ไปสามไปสาม
เฮ้ย ไอ้แฟมฆ่าคนจีนได้เอ้ยมันน็อกเฉยๆโอ้ไม่ใช่หรอก
ไปสามแล้วเว้ยไปสามแล้วคน
กดดึงกดดึงโอ้
เป็นแม่งด้วยเป็นแม่งด้วย
โอ้ยโอ้ ตีลังกาด้วย
เอาเหลือศูนย์แล้ว โอ้ ไม่นะ
กาย13กาย13ทำได้กายกายทำได้กาย
หมดเฮีย
กายมาเต้นกาย ไม่จริง สู้ๆกายสู้ๆ ชิบหายแล้ว แฟม
ฆ่าได้ละ
ใจด้วย ตัวผู้หญิงยิง
โอ้
เป็นไปได้วะ
โอ้โอ้
ตัวเดียวสองตัว อยู่ใส่อยู่ใส่ขึ้น มันอยู่ไหนวะ
โอ้โห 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 F 4 F
กูอยากเห็นภาพนี้แหละ กูรอดูมึงโดนยิงนี่แหละกูไม่ยอมตายง่ายๆหรอกเว้ยมึงตายก่อนกูอีกไอ้ควาย
ทำไมต้องเป็นกู
มีคนตีใส่เท้ามาเอง ไหนวะ เป็นคนจีนในหมู่คนจีนเลย ตาย เออ เป็นกำลังใจอ่ะเอาเพื่อนทำไมวะไอ้เหี้ย
ทำไมต้องเป็นกู
ไม่เป็นคนแล้ว หลังเข้าหลังเข้า ทำไมแฟมแฟมไปเองโป๊กตายมึง ไม่นะโป๊กไม่นะ
แฟมปิดเกมไปดูหน่อยแฟมแฟม โอ้กูกลัวแล้วกลัวแล้วโอ้
ถามมาก โป๊กไปเยอะมาก
แฟม
เหลือเกิน
แฟม แฟมรอด้วยแฟมว่า แฟมมันมามึงระเบิด
ไม่นะ เอาถึงบ้านเลยเหรอ
แฟมอย่าแพ้ผู้หญิงนะแฟม
เรื่องอะไรวะเป็นตัวละครนะ
กายทำอะไร ย่าเอือ
ไอ้เหี้ยทำตัวอะไร โอ้มันดูคิวกู ไอ้เหี้ยขนาดนี้ไม่ชนะอีกเหรอไอ้สัส
ไม่ควร toxic กันเอง